ก็คือเราปลูกผักนะครับ แล้วปัญหาที่จะตามมาก็คือหนอนหนอนบุกแปลงผัก ทีนี้เราจะทำยังไงครับ ถ้าหนอนบุกแปลงผักเรา วิธีเบสิกเลยก็คือเราก็ใช้มือหยิบหนอนออกไปทีละตัวทีละตัวนะครับ แต่ว่าบางทีมันเอาไม่ทัน แล้วบางทีมันเอาออกปุ๊บบางทีมันก็มีมาอีกมาเติมเรื่อยๆอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีเราปลูกเยอะๆอย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่สามารถจะแบบไปหยิบทีละตัวทีละตัวไหวนะครับ ซึ่งหนอนก็ตายนะครับ แต่ว่าคนก็จะตายด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันมีสารพิษตกค้าง ทีนี้เนี่ยก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งวันนี้จะมาแนะนำนะครับ ก็คือการใช้ชีวภัณฑ์ การใช้ชีวภัณฑ์เนี่ยก็คือการเอาสิ่งมีชีวิต มาจัดการกับสิ่งมีชีวิตนะครับ วันนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตที่เราจะเอามาจัดการก็คือตัวไส้เดือนฝอยนะครับ ซึ่งไส้เดือนฝอยตัวนี้เนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์กับหนอน ก็คือถ้าเราเอาไปใส่ฉีดพ่นในหนอนเนี่ยก็คือหนอนก็จะตายนะครับ โดยที่เนี่ยเราก็จะแนะนำให้รู้จักกับไส้เดือนฝอยก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปไส้เดือนฝอยนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีเห็นไหมครับตัวยาวๆนิดนึง มีช่องปาก มีเส้นประสาท มีกระเพาะอาหาร มีช่องขับถ่ายนะครับไส้เดือนฝอยเนี่ยคือขนาดเล็กมากๆนะครับ เล็กมากๆก็คือต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ขยายถึง สามสิบ เท่าถึงจะมองเห็นนะครับ ก็คือขนาดของไส้เดือนฝอยก็คือ ศูนย์จุดสอง ถึง หกจุดเก้าสอง มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็โตเต็มที่เนี่ยก็คือถ้าเป็นตัวเมียก็จะมีขนาด หกจุดเก้าสอง มิลลิเมตรนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ตัวเล็กมากนะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับก็เป็นวงจรชีวิตของไส้เดือนฝอยนะครับ ก็เป็นตั้งแต่ระยะไข่ระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง ระยะที่สาม ระยะที่สี่นะครับอ่าซึ่งเอาเราจะเอาไส้เดือนฝอยระยะที่สามนะครับ มาใช้ในการกำจัดหนอนนะครับ อันนี้ก็คือรูปนะครับ รูปที่เราใช้ไส้เดือนฝอยเนี่ย ฉีดพ่นไปที่ตัวหนอนนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือว่าหนอนจะเป็นสีดำก็คือตายนะครับ ภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็คือตายภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามันจะเข้าไปในช่องปากช่องขับถ่ายแล้วก็รูหายใจของตัวหนอนนะครับทำให้ทำให้หนอนตายนะครับ แล้วก็สีก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแต่ว่าไม่เน่าเละนะครับผมอ่านี่นะครับไส้เดือนฝอยของกรมวิชาการเกษตรของตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเป็นไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทยนะครับ ข้อดีก็คือว่ามันสามารถทนกับความร้อนได้นะครับ ทนกับความร้อนได้สูงสุดถึง สามสิบแปด องศานะครับ ก็คือเหมาะกับ อ่า ประเทศไทยนะครับ ก็คือเราสามารถเอาเอาไว้ได้โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นนะครับ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ ก็คืออ่าอันนี้ครับก็คือกรมวิชาการเกษตรเขาก็สนับสนุนเกษตรกรให้เพาะเลี้ยงนะครับว่าถ้าเกิดเกษตรกรจะเพาะเลี้ยงเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งเอามาให้ดูกันเนี่ยครับผมก็คือใช้ต้นทุนนะครับในการที่จะต้องเพาะเลี้ยงก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยัง ไม่มีทุนนะครับผมไม่มีทุน ก็แนะนำนะครับว่าให้ซื้อเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับซึ่งอันนี้ก็คือทางกรมวิชาการเกษตรเขาเป็นคนเพาะเลี้ยงนะครับแล้วเขาก็มีการจัดจำหน่ายนะครับ เป็นแบบสำเร็จรูปนะครับก็คือสามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมนี่สำเร็จรูปนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบกล่องกล่องหนึ่งนะครับใช้ได้ถึงหนึ่งไร่นะครับกล่องหนึ่งใช้ได้หนึ่งไร่นะครับ ก็ข้างในกล่องเนี่ยมันจะมี ตัวไส้เดือนฝอยอยู่ในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับนี่ นี่นะครับมันจะมีบรรจุอยู่ในนี้ครับสี่ถุงนะครับไส้เดือนฝอยนะครับสี่ถุงนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดู เป็นอย่างนี้นะครับไส้เดือนฝอยอยู่ในนี้นะครับสี่ถุงยังไม่ตายนะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับ สี่ถุงหนึ่ง สองนะครับ นะครับสามนะครับ แล้วก็สี่ นี่นะครับไส้เดือนฝอยสี่ถุง ก็เขาบอกว่า ถุงหนึ่งเนี่ย หนึ่งถุงนะครับนี่ครับ หนึ่งถุงเนี่ยครับมีไส้เดือนฝอยอยู่สิบห้าล้านตัวนะครับ หนึ่งถุงมีสิบห้าล้านตัวสามารถอยู่ได้นะครับไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับอยู่กับอุณหภูมิห้องได้สบายเลยนะครับเพราะว่าเป็นไส้เดือนสายพันธุ์ไทยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าอายุของไส้เดือนฝอยก็คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับก็คือ มันจะอยู่ได้หกสิบวันนะครับคือระยะที่สามเนี่ย มันจะอยู่หกสิบวันก็คือต้องฉีดภายในหกสิบวันถ้าเกิดเกินจากหกสิบวันเนี่ยมันก็จะไปเข้าสู่วงจรชีวิตระยะที่สี่ใช่ไหมฮะมันก็จะไม่สามารถ เป็นค่าค่าหนอนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฉีดภายในหกสิบวันหลังจากที่ผลิตนะครับก็จะมีที่ข้างกล่องระบุนะครับว่าผลิตวันไหนแล้วก็ต้องฉีดพ่นภายในวันไหนนะครับฆ่าหนอนอะไรได้บ้างนะครับก็เยอะเลยนะครับที่ระบุในกล่องหน้ากล่องไว้ตรงนี้นะครับมีที่เขาระบุไว้หน้ากล่องตรงนี้ก็คือมีหนอนกระทู้ผักหนอนกระทู้หอมหนอนคืบหนอนใยผักด้วงหมัดผักด้วงกุหลาบนะครับ ก็คือที่ระบุเอาไว้นะครับเยอะเลยนะครับผมก็คือฆ่าได้หลายตัวเลยนะครับวันนี้ก็จะมาทดลองผสมวิธีการวิธีการใช้นะครับไส้เดือนฝอยในการฉีดพ่น ผักในแปลงของเรานะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะทดลองดูกันนะครับ อ่าออกมาข้างนอกก็จะร้อนนิดนึงนะครับต้องใส่หมวกนิดนึงนะครับ ก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการใช้ไส้เดือนฝอยนะครับ บรรจุขนาดบรรจุหนึ่งถุงเนี่ย ผสมน้ำใช้ได้ห้าลิตรนะครับใช้น้ำใช้กับผสมน้ำห้าลิตรนะครับก็เตรียมมาแล้วนะครับนี่ครับ นี่ อันนี้คือ สามลิตรนะครับ สี่จุดห้า ลิตรอีกหนึ่งลิตรเป็นห้าลิตรนะครับผมสี่ขวดนี้คือห้าลิตรนะครับ แล้วก็มีถังนะครับถังถังน้ำเตรียมไว้นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ ตะแกรง ในการกรองไอ้ตัวนี้ครับไอ้ไอ้ตัววุ้นเนี่ยนะครับตะแกรงกรองวุ้นนะครับ แล้วก็มี น้ำอีกขวดหนึ่งนะครับเอาไว้ ไว้ไว้ไว้คนก่อนก่อนที่จะกรองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใคร อยู่ตามบ้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ไม่ไม่เยอะอย่างเงี้ยเราก็ใช้เป็นฟอกกี้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับก็คือกรรไกรนะครับ นี่กรรไกรก็คือเราผสมเนี่ยก็คือเขาแนะนำว่าเราต้องเริ่มจากการที่เราเอาไส้เดือนฝอยมานะครับ แล้วเราก็ตัดนะครับ นี่ตัดเลยนะครับ ตัดปึ๊บนี้นะครับ ตัดออกมานะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่ใน ถังนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ เตรียมไว้นะครับ ก็คือในถุงนี้มีไส้เดือนฝอยอยู่ถึงสิบห้าล้านตัวนะครับปนอยู่ในวุ้นเนี่ยนะครับ ผม อ่าทีนี้เราก็เอาน้ำที่ขวดอีกขวดหนึ่งนะครับ ที่เราแยกไว้นะครับ มา มาเท ปึ๊บอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ ให้มันออกมาให้หมดนะครับ นี่ นะครับ ก็คือพยายามให้มันลงในถังนะครับ จากถุงมาเป็นถังนะครับนี่นะครับอ่าแล้วเราก็เติมน้ำพอท่วมนะครับ พอท่วมพอท่วมกับตัววุ้นนะครับ นี่นะครับเนี่ยครับไส้เดือนฝอยก็จะอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยมันไม่ใช่เคมีนะครับ เราสามารถเอามือคนได้นะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยผมคนให้ดูเลยนะครับนี่ครับแล้วก็เอามือคนๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าเติมอีกนิดนึงนะครับ น้ำนี่อยู่ในมือใช่ไหมแล้วก็ ก็ประมาณนี้ครับน้ำประมาณนี้เราก็เอาคนๆออกนะครับ เพื่อให้ตัวไส้เดือนฝอยเนี่ยหลุดออกมาจากวุ้นนะครับเนี่ยครับอ่าเติมอีกนิดนึงครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วก็คนๆนะครับ ให้ไส้เดือนฝอยหลุดออกมาจากวุ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาตะแกรงนะครับ นี่ มาล่อนนะครับ มาล่อนวุ้นออกไปนะครับ ให้เหลือไว้แต่ตัวไส้เดือนฝอยนะครับ นี่ครับแล้วก็ตะแกรงมาร่อนร่อนวุ้นออกไปนะครับ ให้เหลือไว้แต่ตัวไส้เดือนฝอย นี่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับเราก็เทลงไปนะครับปุ๊บ นี่ นี่ครับ แล้วก็ขยับขยับนิดนึง ให้เหลือไว้แต่เอ่อไส้เดือนฝอยก็อยู่ข้างล่างวุ้นก็คือติดมากับตัวตะแกรงนะครับ นี่ครับ นี่ครับไส้เดือนฝอยก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำ ทั้งหมดห้าลิตรนะครับเทใส่ได้เลยนะครับเผื่อมันมีตัวหลงเหลืออยู่นะครับแล้วก็ เป็นการล้างล้างไปในตัวนะครับ อ่าแล้วเราก็เทใส่ ทั้งหมดห้าลิตรนะครับอ่า อันนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร อ่า หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แล้วก็อันนี้อีก หนึ่งจุดห้า ลิตรรวมเป็นสามลิตรนะครับ นี่ครับรวมเป็นสามลิตรนะครับ ก็คือใช้ได้กล่องหนึ่งสี่ถุงใช้ได้หนึ่งไร่เลยนะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิด ใครไม่ถึงไร่ก็ทยอยใช้นะครับทีละถุงนะครับ อ่าอันนี้ก็อีก หนึ่งจุดห้า ลิตรก็เป็นเท่าไหร่ครับ สี่จุดห้า ลิตรแล้วนะครับก็คือไส้เดือนฝอยก็จะอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับ มองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่อง ถึงจะเห็นนะครับ แต่ถ้าหนอนนี่นะครับ หนอนลงไปนี่คือตายเลยนะครับ หนอนลงไปในนี้ตายอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่รอดนะครับ สิบสองชั่วโมงครับ ตายครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครอยู่ตามบ้านนะครับ ก็ใช้ฟอกกี้นะครับ ในการฉีดพ่นนะครับ นี่เราก็ใช้ฟอกกี้ฉีดพ่น ถ้าอยู่ตามบ้านนะครับ นะครับ เกือบ นี่ ก็ปลอดภัยนะครับ ทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคนะครับ ก็อยาก ส่งเสริมนะครับ ให้มาใช้กันเยอะๆนะครับ ผลภายใน สิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับผมก็คือหนอนจะตายภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ อ่า เสร็จแล้วครับผมก็พร้อมฉีดพ่นในแปลงผักนะครับผม ฝากไว้นิดนึงนะครับ ถ้าถูกใจนะครับ แล้วก็อยากติดตามข่าวสารนะครับ ให้กดกดเป็นเลขคี่นะครับ ก็คือว่ากดกระดิ่งหนึ่งทีนะครับ หรือว่ากดสามที อย่ากดสองทีนะครับ กดอย่ากดเลขคู่นะครับผม อ่า ครับผม ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คิดถึงเกษตร คิดถึงออเกษตร สวัสดีครับ กดกระดิ่งกดเป็นเลขคี่นะครับ อย่าลืมนะครับ กดเป็นเลขคี่อย่ากดเลขคู่